Scatter มาดี เอาด้านกลางโดนแล้วผู้หญิงสีฟ้า ร้อยห้าสิบแล้วทำไมมึงไม่โดนข้างหลังเลยวะน่ะ โอ้ยโคตรใหญ่เลยกรอบ ดาบมึงเลยแล้วเอาไว้ก็ได้วะ เฮ้ย respin กูว่า อ่า เก้าร้อย ไปต่อ ขอยตัวก็ได้นะนะนะขอยตัวขอยตัวขอยตัว ผู้หญิงมาได้ผู้หญิงแดงผู้หญิงแดง ดึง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 โดนแล้วโบ๊ะ
กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกรเทอร์ V.2 ตอนนี้อยู่กับ SATAN88 อยู่นะคะโจ๊กเกอร์วันนี้เราจะมาเล่น QUEEN กัน QUEEN โอเค เอาโทรมาหาสามพันบาท ไปเล่นทีละห้าสิบ ไปเลยยาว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 ไปเลย เกมนี้ดีสุดคือ respin เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห โอ้โอ้ยเฮีย ปิดเพลงไงวะ มิวสิก เลื่อนก็ไม่ได้เนาะ respin หน่อย respin หน่อย ท่านแน่ อยากโดนผู้หญิงเต็มกระดาน ไม่เคยโดนสักทีเต็มที่ก็สามช่อง ผมเคยเห็นอยู่นะมีคนเคยเล่นได้อยู่ แต่เบ็ดน้อย เบ็ดละบาท นานแล้วล่ะสองสามปีแล้ว เฮ้ยมึงก็มาจังเลย scatter scatter ก็ดีนะในเกมนี้ ไม่มา respin หน่อยจ้า โบ๊ะ มึงต้องมาแล้วล่ะอืม สองรอบแล้วนะ อุ้ย Free spin ก็ดีแม่งล็อกมันล็อก respin ก็ได้ ตรงช่องนี้ก็บรรลัยหมด โบ๊ะ โบ๊ะ โอ้โห สามละสามรอบละ สี่ละอ่ะไอ้ห่าแม่งเข้าเว้ยโอเค อย่าเกลือแล้วกันสิบที ไป ล็อกมาเลยเออ ล็อกอีก อุ้ยหน้าเดิม หน้าเดิมอีกแล้ว มาล็อกหน้าเดิมอีกแล้ว ล็อกหน้าเดิมอีกแล้ว ไอ้ห่า มึงอะล็อก มึงอะล็อกเกมกู <laughs> สี่ที เออทำไมไม่ได้พัดวะ อุ้ย อุ้ยทำไมไม่พ่วงนี้ด้วยวะ เอ้า มาอยู่วะมาวะ อุ้ย ทีนึง โอ้ยน้อยว่ะพันห้าโอเค โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แต่ถ้าโดนพวกผู้หญิงไปนะ จุกบี้แน่ท่านผู้ชม มาขอรี respin ต่อเลย respin ต้องมาแล้ว อืม เฮ้ย เฮ้ย บ้า มาอีกแล้วรวยกันดิ อ่า เฮ้ยแต่ respin กูไม่เห็นเลยเนี่ย อะไรเอ้าแม่งพูดปุ๊บมาปั๊บเลยศักดิ์สิทธิ์จัด
Respin.
โอ้ เบลม มาดีๆหน่อยมาไปก็ได้ respin มาอีกดิ โอ้ตาลายแล้วท่านผู้ชมไม่มี respin เพิ่ม อ๋อ สองร้อยก็ยังดี เสียดายเสียดาย เอา respin อีกแล้ว
Respin.
หมา respin เพิ่มมาไหม มาไหมไม่มาว่ะพัดก็ได้เอา พัดก็ได้เอา โอ้ respin เพิ่มหน่อย จบแล้วไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วเน่าด้วยอ่ะ เน่า อือหือ ฉุน อืม เครียดเลยกู โอ้ย scatter มาก็ได้ณเวลาเนี้ย โอ้ย scatter หน่อยจ้า scatter หน่อยจ้า เหลือพันสาม ไม่อยากปรับไม่อยากปรับเครดิตเลยอะ ไปงี้ไปเรื่อยๆก่อนดีกว่า ไม่อยากปรับเพิ่ม อ้าว ไปโอ้แล้วไปอยู่ด้านหลังอีหอก ใหญ่ซะเปล่าช่องนะ มาดีมาดีมาดี respin มาอีก respin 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 โอ้ย โอ้ย ไอ้แม่ย้อย โอ้สิบบาท ตรงนั้นก็น่าจะมายากนะเนี่ย แต่ scatter มาดี เอาด้านกลางโดนแล้วผู้หญิงสีฟ้า ร้อยห้าสิบเอ้าทำไมมึงไม่โดนข้างหลังเลยวะน่ะ โอ้ยโคตรใหญ่เลยกรอบ ดาบ มึงเลยแล้วเอาไว้ก็ได้วะ เฮ้ย respin กูว่า อ่า เก้าร้อย ไปต่อ ขออีกตัวก็ได้นะนะนะ ขออีกตัวขออีกตัวขออีกตัวโอ้ ผู้หญิงมาก็ได้ผู้หญิงแดงผู้หญิงแดง ดึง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  โดนแล้วโบ๊ะ
Respin.
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ขอไม้ตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งอีกตัวก็ได้จะได้แบบ ได้เป็นตำนานสำหรับผมไม้ตัวหนึ่ง โอ้โห จะได้เป็นตำนาน อะไรวะเนี่ย โอ้ ตายตาย จะได้ เป็นตำนานอีกทีหนึ่ง มาที่มึงมาก็ได้อะแม่ ว่าผมเคยได้ ควีนสี่ช่องเอ้ยห้าช่อง แล้วมันจะกี่บาทวะน่ะ อยากรู้อ่ะ ว่ามันไม่มีบอกนะว่ามันคูณเท่าไหร่ว่าได้กี่บาทยังไง ไอ้ห่า ว่ามันกี่บาทกี่เบิร์ด ไม่มีบอกอ่ะ ผมยังค้างคาใจมาตั้งนานแล้วนะ ว่าวายอ่ะมันตัวละเท่าไหร่ ดีสปินหน่อยลูก ห้าพันแล้ว <coughs> นานละนานละกูเริ่ม stream นานละ ไม่อยากปรับ bet bet กำลังมาดีครับผู้ชม ห้าพันแล้ว โอ้ยเข้า respin ก็ได้ไป scatter อะไรมาก็ได้ตอนนี้ จะได้บินแล้ว ถอนเท่าตัวเลิก ไม่อุ้ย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 โบ๊ะ โบ๊ะ โอ้โห อุ้ย เอาวะ ยังดี มา ขอแถวหน้าสามตัวพออุ่นใจเลย แต่เป็นไปไม่ได้หรอกเชื่อผมนะเป็นไปไม่ได้ นั่นนะเห็นไหม ผู้หญิงมาผู้หญิงผู้หญิงแดงผู้หญิงแดง สวย ผู้หญิงแดงผู้หญิงแดงผู้หญิงแดง เอา respin โอ้ยเท่าไหร่วะน่ะ พันสี่ โอ้ ได้อยู่นะได้อยู่นะ bet ห้าสิบเอง โอ้ยแสบตา อะไรมาก็ได้อีกรอบหนึ่ง respin ก็ได้ อ๋อ มาดิโบ๊ะ อืม จะได้ถอนไหมเนี่ยวันนี้ ไปดิ ไป โอ้ย เริ่มเงียบกริบแล้ว เอ้ย ฮัลโหล มันเริ่มหมดแล้วว่าท่านผู้ชม อื้อหือ ผู้หญิงฟ้า โอ้ย ผู้หญิงแดง scatter มาหน่อย เร็ว อ้อเหี้ยเอ้ย โอ้มันมาทีละสองอ่ะ แต่ก็สามพันนั้นเลิกเลยเอา ไปดิ หลังๆเริ่มโดนแดก โดนแดกเขาแล้ว ทำไมกูไม่เลิก โทโบ เฮ้ย เริ่มเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเนี่ย เริ่มละ กินละ กินมาลัยแบบปลาไหลเลยอะ อ่ะ ธรรมดา เออ หกสิบ
Free spin.
บลเฮิมเลย ขอรีสปินอันแรก กูขอละ มา ไม่มาด้วย อะไร โอ้ ไม่มีอะไรเหมือนเลยทีนี้ โอ้ โอ้ มาเพื่ออะไรครับ ผมถามหน่อย ให้มันปั่นอย่างนี้วะวะ เอาปั่น โอ้ย ร้อนเว้ยหงุดหงิดเว้ย ได้ดีๆไม่เลิก ชอบเสียตังค์ ร้อยเดียว ง่วงแล้ววะ ทำไมกูโดนกินกูถึงง่วง โอ้ ไปต่อ โอ้ พันเก้าแล้วพันเก้าแล้วตีคืนหน่อยเฮ้ย ตีคืนหน่อยโลกเว้ย แล้วมึงจะ infinity ทำไมเนี่ย โทโบสิบที่เหมือนเดิม หมาแม่งมาอีกอะ scatter เข้ายากอะ มึงตึงอย่างเดียว แต่ไม่มา สอ อู้ ไปต่อ โอ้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 แสบตา กูบอกแสบตาแค่นี้นะ โอ้ มา สี่พันเลิก กูว่าเลิกอะเลิกอยู่แล้วล่ะไม่เลิกอยู่แล้วล่ะ ถ้ามึงวายมึงจะมากระโหลกขนาดนี้นะ อุ้ย ได้อยู่วะ เฮ้ยซ้ำหน้าเดิม พันห้าขอให้พันห้า ขออุ้ยขอให้พันพันร้อย ตอนสุดท้าย พันหนึ่ง โอ้ ไม่ใช่ดิกูเพิ่งได้ทุนคืน โอ้ยก็ยังดีอะ โอ้ยดีอยู่ดีอยู่แม่งได้คืน แล้วกูจะเล่นไปเพื่ออะไรเนี่ยในเรื่องในเพื่อว่ากูได้ทุนคืน อ้า ขอสักสามพันคืนได้ไหมอีกสามพัน ได้ห้าพันเราไม่เลิกกูแล้วงงจริง นี่แหละเราต้องสู้ต่อไปทาเคชิ ปรับไปเลยเจ็ดสิบห้า ผมอุ้ย ปรับปุ๊บโดนแมวเลย ว้ายไม่โดนไม่โดนตรงนี้มันต้องเรียงว่ะ เอารีสปินมา สองร้อย เอามาอีกแล้ว อุ้ยเดี๋ยวนะท่านผู้ชม โอ้ บันไล มาอีกตัวได้ไหม มาอีกตัวได้ไหม ไม่มาเว้ย โอ้ยทำไมตัวนะตายนะบอกให้ตายอย่างเดียว เจ๊งกระบงอย่างเดียว เอาคิดว่าฟรีสปิน เฮ้ยมันมาดียังวะ ปรับเบ็ดปุ๊บนะปรับเบ็ดมาดีจัดท่านผู้ชม
Respin.
อุ้ย อุ้ย ปรับเบ็ดดีว่ะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไป โอเคเลิกก่อนท่านผู้ชม แม่งไม่ขึ้นหกพันยากยาก ตอนแรกก็ตอนแรกเราเหลือแค่เท่าไหร่เองโอ้โหแล้วแม่งกลับมาตีคืนโอ้โหแม่งปรับเบ็ดปุ๊บไปล่อแตกมาดีจัด โอเคเดี๋ยววันหลังเรามาแก้แค้นใหม่ โอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด แชร์กดกระดิ่งกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกติกาตามใต้คลิปเลย โอเคครับขอบคุณที่รับชมอีหมวย แล้วเจอกันสวัสดี ครับผม